โรงเรียนธารน้ำใจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บ้านสุขเกษมหมู่ที่เจ็ด ตำบลพิมาน อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน บริหารงานโดยนายคูณสมบัตินารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายปรีชาอ้อยรักษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีรูปแบบการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม NAMJAI MODEL NAMJAI MODEL เป็นนวัตกรรมที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ผ่านกิจกรรม การเรียนรู้ด้วยจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี ที่เน้นการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการเชิงระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ไปสู่การดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหาร และการจัดการเรียนการสอนสู่มาตรฐานการศึกษานำมาใช้ในการแก้ปัญหาและเสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการของผู้บริหาร การจัดการเรียนการสอนของครูและคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยสร้างฐานการพัฒนาผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และการบริหารจัดการศึกษาทั้งระบบ นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการโดยให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ร่วมกันจัดทำแผนโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนโดยรอบ มีการประชุมกำกับติดตาม ตรวจสอบและนิเทศงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะสร้างความตระหนักและการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจกับผู้ที่มีส่วนได้เสีย ส่งผลให้มีการพัฒนางานอย่างเป็นระบบจนทุกภาคส่วนยอมรับ และให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอด มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพส่งผลดังนี้ จากการใช้นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ที่สร้างการเรียนรู้ใหม่ด้วยนวัตกรรม NAMJAI MODEL โรงเรียนธารน้ำใจผ่านกระบวนการของจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี เกิดประโยชน์ดังนี้ ผลต่อนักเรียนที่มองเห็นได้ชัด คือการที่นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ มีสติจดจ่อกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ ได้รับทักษะในด้านต่างๆเพิ่มเติม นอกเหนือจากวิชาทักษะพื้นฐานเช่น ทักษะอาชีพ ทักษะการแก้ปัญหาหรือทักษะอื่นๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริง รวมถึงการที่นักเรียนมีความกล้าแสดงออกที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กล้าพูดกล้าทำมากขึ้น ผลต่อครู ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อครูผู้สอน ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดคือการที่ครูผู้สอนมีความสุขในการที่ได้สอนในรูปแบบของนวัตกรรมนี้ ถือเป็นการเปิดใจทำความเข้าใจและการเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียน รวมถึงครูผู้สอนมีบทบาทในการชี้แนะชี้นำในแต่ละกิจกรรม และการเรียนการสอนมีปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับนักเรียน และระหว่างครูกับผู้ปกครอง ผลต่อสถานศึกษา ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อสถานศึกษา เนื่องจากนวัตกรรมดังกล่าว มีกระบวนการจิตศึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสนามพลังบวก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการปรับปรุงพัฒนาทั้งอาคารเรียน อาคารประกอบ และบริเวณโรงเรียนให้มีสภาพแวดล้อม ที่มีความร่มรื่น สะอาดเป็นธรรมชาติ และมีความปลอดภัย ภาพความสำเร็จเหล่านี้ได้สร้างความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่นในอนาคตหรือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนธารน้ำใจ เป็นโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นผู้นำด้านดนตรีและเทคโนโลยี พัฒนาสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ เรียนรู้อย่างมีความสุข ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีจุดเน้นในการพัฒนาคือ พัฒนาให้สะอาด พัฒนา พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาสถานที่ ให้ ให้เกียรติ ให้ความรัก ให้ความยุติธรรม สะอาด สะอาดคน สะอาดงาน สะอาดสถานที่
ธารน้ำใจแห่งนี้ที่ฝึกคน ชื่อเหนือมนเด็กรอบรู้สู่วิชา มีวินัยรู้หน้าที่ที่ศึกษา พัฒนาสามัคคีคือคำขวัญ ธารน้ำใจแห่งนี้สู้ฝ่าฟัน เราสุขสันต์เมื่อเด็กไทยใจพัฒนา